สุดเราแวะเติมน้ำมันนะคะระหว่างทางกลับบ้าน บอลก็คือฝากลูกเราแต่เสียม
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ
บอลเราอย่างนี้หนูหิวเขาไปแล้วพี่น้องพาลูกอุ้มลูกย่างไปเซเว่นบางเนี่ย
เอ็ดไม่ใช่ทะเบียนนะครับ หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ้บาท
โอ เอ็นดูบอสกับน้องนาริตะนะคะ ลิตะลิตะเว้ย
นาริตาคะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
สองนิ้วสองนิ้วนี่
สองสาม
คิดสิอุ้ยใครชุดเหลืองอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สวยจังเลยค่ะ
นาริตะสาวอ่อนแม่
บอกไปทัวร์
ใส่โทรศัพท์ ไอโฟนยี่สิบห้า นี่บอกไอโฟนยี่สิบห้า โอ้ไม่อยากได้ไอโฟน รถครีมทาผิวสาว เรากินข้าวนะจ๊ะ ไหนไหนได้ไอศครีมเหรออ้าวมาชนชนกันพูดหน่อยมา ชน สาวกินไอศครีมเอาพูดจะแสบแบบนี้จ้ะ นี่รีว่าปกติเรากินอยู่ มันมันมันเป็นแบบเยลลี่ใช่ไหมทุกกันเข้าไปมันก็กรึบๆใช่ไหม มันเป็นเรื่องแบบบอกแข็งขนาดนั้นสิ เจ้าไปเทสเซตผมมาบ่บุนี่ตอนแรกมันแปด
เซตผมหยังไม่ได้เซตเด้อ
บ่จะใส่เยอะบ่
ไม่ได้ใส่มันนี่ว่าใส่เอามือยุมยุม
บอกเอาคือตอนมากคือยังแปลกว่านี่ซิม
เอามือยุมยุมตื่นมาเซย
น้ำสุนมาโอ๊ยหนูได้อะไรกิน หนูได้อะไรอ่ะข้าวผัดเหรอ
ไข่ขิง
ไข่ตุนนะ เป็นไข่ตุนของพี่น้อง มาสี่สาวดาวรั่วสี่สาวกันในแต่ อุ้ย หนูกินไข่ตุ๋นเหรอ ถ้ากินไข่แอนไข่ตุ๋นเท่ากินไอศครีม ทำไมชิวยังเลยชุดในแต่ ชิวมากๆเลย สาวกินไอศครีม เกิดเพื่อนนะใส่ดีครับมีหอดไฟ เขาเรียกอะไรน่ะ เขาเรียกอะไรเจ้าหญิงอะไรอ่ะ เจ้าหญิงอะไรนะ แอเรียลหรืออะไร ไม่ใช่แอเรียลนะ เจ้าหญิงอะไร สีม่วงลาพันเซลเหรอ
ทำแล้ว
ลาพันเซลลาพันเซลต้องผมยาวนะ
กินมาแล้วไปเติมแล้ว
ซินโดเรลล่าเหรอ หรืออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้
จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ นี่หนูไหม
ดูที่บ้านหนูมีของใหม่ด้วยนะ
บ้านหนูมีอะไรนะ
มีมีรองเท้าใหม่นะ
มีรองเท้าใหม่ด้วย
ที่พ่อผม
อืม
คือมันใหม่นานแล้วมันมันหายแล้วมันนะมันหายนานแล้ว
อืม ซื้อนานแล้วอ้อ <laughs> บอกเป็นให้พี่น้องเอ้ยตรงนี้ ไปขึ้นบ้านมามานี่ อืม
ตามมาแล้ว
แล้วเราก็จะเดินทางกลับกินเสร็จนะจ๊ะกินข้าวนะเซเว่นนะจ๊ะ นะมันย้อยบ่ มันย้อยหมดแล้วเราบ่ นี่แต่ว่ามันย้อยหมดแล้ว